นะ
ครับมื้อนี้แม่ได้อึ่ง อึ่งบ่แม่ ใครอยู่แม่น
ไข่
เขาจะเอิ้นอึ่งหยังวะ
อึ่งเผา
อึ่งเผาครับผม
มันอึ่งอย่าง
เบ่งได้เอิ้นอึ่งเผาแม่
เนาะ
บ่เอิ้นเผาจั่งซี้ เตรียมเป่าลมบ่พอจั่งซี้
คันอึ่งอย่างมันสิลาย
มีพิษอยู่บ่แม่นี่
โอ้ยอึ่งมันมีพิษ
บ่มีพิษบ่ ข้างหม้อแล้วบ่แม่จักบาทแล้วแม่ครับ ฝนตกมาได้กินอึ่งเลยครับ
ลอย
ร้อยหนึ่ง โลละร้อยบ่แม่
ก็ละร้อยห้าสิบ
โลละร้อยห้าสิบ
เขาขายมันเฮาสองร้อย
สองร้อยผมจะถามอยู่ตลาดก็แพงเลย เจ๊น้อยก็ถือครับใหม่นี่ครับ นี่ยังได้แม่นี่ตะไคร้ไปกวด ต้มอึ่งครับมัน เกลือครับ ใส่เกลือลงไป
อยากรู้ว่า
ขามเปียก พวกใบเสียวมาต้มให้มึงได้ไหม
เสียวไหม
เสียวบ่มี
กำลังจะสมแล้ว
จำนี่บ่
โอ้ย
สมร้ายบ่ได้บ่ เจ้าต้มสมอยู่บ่แม่
ต้มส้ม
ต้มสมอึ่งครับ
มันมีผักแก้ว แค่นั้น บอกไหมมันมีผักแก้ว
บ่ โอ้ยผักแพรวแบบบ่ซัวก็ได้แม่ คันต้มแล้วแกะเอาเนื้อมันแล้วก็มาเฮ็ดคืออ่อมนี่เขาสิเอิ้นซั่วครับ ใส่ผักแพรวลงไปพริกข้าวคั่ว หั่นต้นหอมลงไปครับปรุงรส คืออ่อม เอิ้นว่าซั่วคือซั่วงูนี่แหละแซ่บครับ เดี๋ยวครับลองรอเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ
มีแม่เฮ็ดกระเทียมอึ่งมาขึ้น
เอ๊ะปลาแดกอึ่งเอาอยู่อยู่นี่ เฮ็ดเองบ่แม่
เฮ็ดมาขึ้น
เขาเอาใส่น้ำแกงนี่อึ่งปลาแดกอึ่ง
ก็จะใส่แกงโจด
อืม
ในตัว
นี่ครับแม่ว่าใส่ใส่แกงโจดปลาแดกอึ่ง เฮ็ดคือปลาแดกทั่วไปอยู่บ่แม่
ไปคือกัน
เฮ็ดคือกัน
อืม มักไว้
ใส่ได้แต่แกงโจดบ่ใส่ตำบักหุ่งได้บ่แม่
แกงโจดทำไม
สิกินสดๆได้คือปลาแดกธรรมดาอยู่บ่ บ่
มันก็จะไหนหาเขียดเว้ย
บ่บ่ได้บ่ นี่ครับปลาแดกอึ่งไว้ถ้าเห็นแบบสุกครับ ใส่แกงหน่อไม้ใส่แกงโจดแม่ว่า ต้มหลายอยู่แม่ เอาลงแบบยังสดๆเลยบ่แม่ เดี๋ยวตอนเอาลงหม้อที่ว่าถ่ายนะครับเด้อสิน่ากลัวเกินไป มันเป็นวิถีชีวิตการอยู่การกินครับแต่ว่า เฮ็ดก็บ่ได้กินครับผม
ต้มมันอะไรมันก็จะตาย
อึ่งครับผม
มันมันตายเขาเจ้าเลยเอาให้ซื่อๆแม่ไปเฮ็ดปลาแดก เบิดแล้ว
เฮ็ดปลาแดกแล้วเฮ็ดปลาแดกพร้อมคนเฮ็ดปลาแดกเขาให้ซื่อว่ามันตายบ่แม่
ให้ซื่อๆ ไปรู้ ซ้ำนี้แล้วมื้อคืน
เอาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
เรื่องไป
เอาล้าง วิธีการล้าง เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำบ่แม่ อยู่ในดินบ่แม่
อืม
บ่ได้อยู่ในน้ำบ่
ยามฝนตกมันจั่งออกมามันหล่นอยู่ในดิน
อยู่ในดินครับบ่ได้อยู่ในน้ำนะครับเด้อ อยู่ในน้ำได้อยู่บ่แม่
มันก็ลงน้ำยามฝนตกคนก็ไปจับเอา
เอาตัวนึงก็ปีนท้องง้างซั่น
มันก็เฮ็ดก็บ่ได้แหล้ว
ต้มส้มอึ่งเนาะแม่เนาะมื้อนี้เนาะบ่ต้องซั่ว
อืม
บ่มีผักแพรวครับ
อืม
ต้มกินกับอิหยังแม่แจ่วบ่ แจ่วกอกบ่
ตำแจ่วบักนาว
แจ่วบักนาวส้มส้มครับ เดือดเด้อแม่แต่บ่ทันเดือดแรงปานใดน้ำ
ส่ำนั้นมันก็มีมันคักอยู่
ล้างอึ่งสะอาดสะอาดแล้วก็เอามาลงแบบ เป็นๆนะครับ อย่างสิแซ่บ นี่ครับพอน้ำเดือดๆแล้วก็ ใส่อึ่งที่ล้างสะอาดๆลงไปครับ เติมน้ำปลา ชูรส
มีความแซ่บต้ม
อย่างสิมีความแซ่บต้มไว้โดนบ่แม่ที่นี่
สามสิบนาทีนะ
สามสิบนาทีครับ มันเปื่อยยากครับอึ่งมันเนื้อมันแน่น ต้มให้มันสุกๆคักๆนะครับ มีเวลาก็ตุ๋นไปจนไฟถ่านเบิดนี่แหละครับ จนฟืนเบิดเลยเอาสูตรหนึ่งไปเลย ต้มอึ่งต้มส้มอึ่งครับ ใส่แต่ตะไคร้ใบมะกรูดมะขามเปียกน้ำปลาผงชูรสแค่นี้ครับผม ตอนปรุงจะให้แซ่บก็ใส่ต้นหอมจักหน่อยหอมๆตำแจ่วแซ่บๆที่นี่สด แล้วจ้ำแจ่วส้มๆกับข้าวเหนียวร้อนๆสุดยอดมีไข่อึ่งนี่แฮ่งสุดยอดครับ เราเบิ่งบรรยากาศต่อไปครับผม นี่ครับต้มมาได้ห้านาทีแล้วไปเบิ่งมันเป็นจั่งใดนะครับ อู้ไข่อ่องป่องแอ่งแป้งเลยครับนี่ อ่องป่องแอ่งแป้งเลย ต้มให้มันเปื่อยๆครับมีไข่ในท้องพร้อม ยอดครับผม เนี่ยซื้อมา โลนึงครับแบ่งให้แสบไปต้มนำแล้วครับ ต้มอึ่งหอมครับตอนนี้หอมสุดยอดเลยหอมหิวข้าวเลยล่ะครับ มาเบิ่งครับผมต้มเปื่อยๆครับ ซั่วแฮ่งแซ่บครับแต่ว่าต้องมีผักแพรวครับมื้อนี้เป็นต้มส้มมื้อครับซดน้ำร้อนร้อน สุดยอดของอาหารอีสานครับต้มอึ่ง นี่ครับหลังจากประมาณสิบห้านาที ใกล้ยี่สิบนาทีครับประมาณกะเอา ต้องให้มันเปื่อยๆนะครับต้มอึ่ง ถึงจะแซ่บนะครับไข่เริ่มบีออกมาแล้ว นี่ครับ ไข่อึ่ง แซ่บมากครับ ต้มจักครึ่งชั่วโมงขึ้นไปครับต้องให้มันเปื่อยๆมันจั่งสิแซ่บครับต้มอึ่งถ้ามันบ่เปื่อยมันสิแข็ง เยอะแยะครับหลายตัว ครับต้องใส่น้ำหลายๆเห็นบ่ครับประมาณน้ำได้นี่ ครับเพียงที่มันลดลงแล้ว นี่ครับต้มไปเรื่อยๆครับผมเอาไปเปื่อยก่อน แล้วน้ำจะออกมาสี เหลืองๆครับ นี่ครับผม ครับประมาณครึ่งชั่วโมงครับตอนนี้ เปิดฝาหม้อก่อนครับ น้ำลดลงครึ่งแล้ว น้ำลดครึ่งหม้อได้ไหม ครับไข่ ไข่อึ่ง เต็มท้องเลย สุดยอดครับ หอมหอม ต้มไปอีกครับชามอ่อนเบิดแล้วครับ ทานเยอะๆอยู่ เปื่อยๆแห้งแซ่บครับต้มอึ่ง ต้องเน้นเปื่อยๆใจเย็นๆครับ ไปเล่นกับพ่อปั้นรอก็ได้ บ้านมันได้ไปนาบอกวันนี้ นี่คมกับยายตึงพาไปนาไล่ไปนาเลย
อืม พาไปไล่ไปนายังไง ปันมันเป็นหมา มันเป็นหมาคุณหนูแล้วนี่ พาไปหาไล่ไล่อิ่มหนูจุดๆเฉยบ่เออไปไล่กัดหนูอีเมี่ยวมักเธอได้นี่ เออ เจ้าป่วยหรอ ฮะ ใช่ละเอาไอ้ไก่ออกออกมากันนะแม่
ฮ้อนว่าซั่นเอาน้ำโหบหลังไว้ตลอดเพราะยังคงมามันสิตายเด้
ต้มอึ่ง ห่อนแล้วเอา จะตะไคร้หน่อยนี่แม่ อันนี้เห็นยังเป็นแม่ เพราะเหลือหลายอย่างแล้ว
ไม่เฮ็ดก็ได้นะ
เออมือไม้ยังแกง
ตะกร้าอยู่ไสมันอยู่หลังโอ่งหม้อแค่น้อยมัน
ไก่น้อยเขาปั้นเด้
อยู่ตะกร้า
สมงัวหอมแม่นบ่แม่น
มันบ่ทันเป็นตรงปลายมันโตมันเป็น
บ่ เกลือเหลืองครับ แล้วผสมเขียวหวานแอปเปิ้ล เฮ้ยไผเจ้าไก่น้อยกับปั้นวะโอ้ลูกมองหน้าเลยฉันบอก เออ ไก่น้อยกับปั้นมาบ่ได้เด้อนักเลงเด้อนี่ นี่เขามาหยอกเขาปั้นใหม่แล้วได้ได้ไก่น้อยมาแล้วนะเนี่ยนะ เฮ้ยเฮ้ยเขาปั้นอยู่บ่นี่ เออ เออ อยู่ให้เงี้ยโค้มรวดเอ้า มันบ่ดังเลยเฮ้ย มันบ่ดังแล้วเฮ้ยนี่บ่อาหารเขาปั้นเลย นี่บ่ โอ้ยอาหารเม็ดเบิดอายุเฮ้ย
โอ้มันหิวอ่ะ
ฮะ ดูถิ่มโลดเด้อนี่เอาให้ดึงเอาเอา ถิ่มโลด ไปหาแล้วคุณ โอ้ยบ่เห็นซ้ำ
ต้มต้มไก่ในน้ำกูเนาะ
ฮะ
ไก่ในน้ำละ
เช็คไปเรื่อยๆครับ เริ่มน้ำลดไหลได้ไหม ซ้ำนี่แม่ลองเบิ่ง
จักหน่อย
เล็กน้อยบ่ เริ่มตัวนิ่มๆแล้ว
แกะเบิ่งก็รู้แน่ลูกแกะเบิ่งก็รู้
สักลงมือมันสิขาดเลยบ่
อืมมันก็นุ่มตัวนุ่มๆ
เริ่มนุ่มเด้อเด่นเด้ไข่มันจะเยิ้มออกมาแล้ว
เออ
บ่ต้องแกะเบิ่งอะไรครับแม่ว่าซ้ำนี่สุกแล้วเราต้มไปเรื่อยๆก่อนครับ เบิ่งแม่ตำบักหุ่งครับขาดบ่ได้คือตำบักหุ่ง
แจ่ว
แจ่วบ่ โอ้นี่ครับงามๆเลยต้มอึ่ง แซ่บๆสดร้อนๆเบิ่งแม่ตำแจ่วไปที่นี่ แจ่วสูตรกินกับต้มอึ่งครับต้องสูตรนี้บ่แม่
พริกสด
พริกสดๆ
ๆเก็บสดๆใหม่ๆ
แจ่วบักนาวบ่แม่
เจ้าของน้ำ
แจ่ว
พ่อออกมาบ่บักนาว
บ่
อื้อหือบ่
เนี่ย เสร็จเรียบร้อย แจ่วยายตึงครับมีพริกสด แล้วก็น้ำปลากับผงชูรสบ่ใส่ปลาแดกบ่แม่สูตรนี้
บ่
แล้วก็ใส่บักนาวสุดท้ายครับแค่นี้ครับ แจ่วบักนาวครับกินกับต้มอึ่ง นาวบีบแค่เปียงหนึ่งก็พอถ้าเปียงหนึ่งค่อยๆสมออกมาเองสูตรแม่ แจ่วกินกับต้มอึ่งครับผม ง่ายๆปลาชูรส กับบักนาวครับ
สั่งง่ายครับ
จืดหวานได้ไหมไปหาใส่ ต้มอึ่งกำลังเปื่อยครับ ครับสิปิ้งส้มปลาอันนี้ส้มปลายังแม่สองอันนี้
ส้มปลาตอง
ส้มปลาตองครับสอง
อันนี้ส้มปลาขาว
อันนี้ส้มปลาขาวครับผมอันนี้แซ่บกว่ากันแม่ปลาตองอยู่แล้ว
ตองก็แซ่บแซ่บไปมัน
ปลาตองแซ่บกว่า แม่ตำหุ่งครับที่นี่ ยอดเพิ่ม นี่ครับแจ่วจำกับ ส้มอึ่งแซ่บๆครับผม
จีบปากเมียเพราะเป็นหยังไปเปื่อย
หุ่งครับ เพิ่ม ตำพริกสดๆพริกไม่ไหม้ครับแซ่บเกลือเทศหน่อยลงเลยแม่เออ ตำแตกในปากปั๊วปั๊วเลย
ข้าวไม่เป็นเล็กน้อยมันเกิดนำธรรมชาติเด้
อืมเขียมันเกิดเองธรรมชาติ
เออเกิดธรรมชาติเด้บักเขือ
เพิ่มเขียยังไง
น้ำท่วมบักเขือเคียน้อย
เขียหน่อย
เขือเคียน้อย ส้มแซ่บตำบักหุ่ง เก็บปิดละห้าบาท
อืม
ขี่เรือไปฝั่งนั้นฝั่งนี้ไปเก็บโอ้ยแดงเส้นลึงอยู่ ธรรมชาติมันเกิดเองมัน เขาบ่นิยมเอามา ตลาดดอกมันหน่วยน้อย เดี๋ยวพื้นบ้านเนาะ อืม
บีบประกอบลงไปครับมาที่นี่ ต้มอึ่งครับที่นี่
ของ
เดือดเดือดเลย ต้มไปเรื่อยๆครับขั้นระว่างอยู่ มันปรุงกับปิ้งมันได้ขั้นระว่างอยู่ แบบต้มสุกปรุงอย่างดีครับแซ่บนัว พริก ใหญ่ๆยาวๆเผ็ด นะครับ พริกจาด กระเทียมพร้อม น้ำมาใส่ได้ป่ะแม่
อืม
แต้มสม
ส้มบ่แซ่บ มีบักกอกบักเขือเทศน้อยแล้ว
เขียเทียมหน่อยมันสมแล้วมาก็ประกอบ
ส้มอืม
ครับเสร็จเรียบร้อย เราจะปิ้งสมปลาครับมาที่นี่ ครับแม่ผงเรียบร้อยแล้วครับออกจากไฟมาแล้ว เพิ่มชูรสกับน้ำปลาแค่นี้แม่ ต้มส้มนี่เขาหามใส่ปลาแดกป่ะแม่
บ่ใส่ปลาแดกใส่ปลาแดกบ่ได้มันเหม็น
ต้มส้มนี่ไม่ใส่ปลาแดกนะครับแม่ว่า ใส่ปลาแดกบ่ได้มันเหม็นครับผม
ใส่ น้ำปลาชูรส
แก้วกับบ่ใส่ปลาแดก สุดท้ายรสต้นหอมนี่แหละครับยอด แซ่บทีนี้ สามารถต้มใส่สมใส่อหย่างใดได้แม่อึ่ง
ใส่ส้มบ่ได้กูแนว
ได้ทุกอย่าง
ใบม่งใบติ้วใบ ขาม
ได้ทุกอย่างครับแม่ว่าอันใดเป็นต้มสมได้ใส่ได้เบิด ใบม่วงใบติ้วใบขาม โอเคครับผมเดี๋ยวถ่ายรูปสวยๆครับครับตักใส่ถ้วยเสร็จเรียบร้อยครับผม ต้มอึ่งไข่ไข่ครับผม เออน่าแซ่บครับ ดวดด้วยครับ ไข่อึ่ง สูตรต้นหอนจำแก้วส้มสม ตักสองถ้วยครับผม สดน้ำมันหอนครับ ปิดท้ายด้วยเมนูสุดท้ายครับค่ำคืนนี้ ปิ้งส้มปลาตอง นะครับเป็นห่อใบตอง เป็นปลาที่แซ่บกว่าอันนี้ปลาขาวทั่วไปครับ ปลาขาวหัวแข็งห่อปลาทั่วไป แซ่บไปแล้วครับสูปลาก็ปิ้งหน่วย เจอกันตอนกินครับผม